สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องชะอมนะครับ ผักที่หลายคนอาจจะคุ้นกลิ่นกันดี กลิ่นค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ กลิ่นเป็นเอกลักษณ์มาก
ครับ แต่รู้ไหมครับว่าข้างในเนี่ยโอ้โห ประโยชน์เพียบเลย วันนี้เรามีข้อมูลจากการสำรวจที่ชื่อว่า ชะอมพืชกลิ่นแรงประโยชน์แกร่ง มาดูกันครับว่าผักพื้นบ้านเราเนี่ยมีอะไรดีๆ ซ่อนอยู่บ้าง
ๆ ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ
มาดูประโยชน์กัน แล้วก็วิธีกินให้อร่อย ได้ประโยชน์สูงสุดกันครับผม
ได้เลยค่ะ
เริ่มกันที่ตัวชะอมก่อนเลยนะครับ ก็เป็นผักพื้นบ้านไทยเรานี่แหละ บางที่ก็เรียกไม่เหมือนกัน มีผักขาแง้วบ้าง ผักละบ้าง
อืม หืม ค่ะค่ะ เคยได้ยินอยู่
ครับ เอกลักษณ์ก็แน่นอนกลิ่นต้องมาก่อนเลย ใบเล็กๆ เรียวๆ นะครับ แต่ว่าก็มีหนามด้วยนะ ต้องระวังนิดนึง
ใช่ค่ะ ตอนเด็ดนี่ต้องระวังเลย
ครับผม ที่นิยมสุดๆ ก็คงหนีไม่พ้นเอาไปทอดไข่
ไข่เจียวชะอมนี่ของโปรดเลยค่ะ
หรือไม่ก็ใส่ในแกงอย่างแกงส้ม หรือบางทีกินกับน้ำพริกเฉยๆ ก็อร่อยแล้วครับ ซึ่งสายตาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ดีกับดวงตามาก ช่วยเรื่องมองในที่มืด แล้วก็ลดความเสี่ยงตาแห้งด้วย ยุคนี้เราจ้องจอกันเยอะเนอะหมอเลย
นั่นสิครับสำคัญมากเลย
แล้วก็มีใยอาหารสูงปรี๊ดเหมือนกันค่ะ ช่วยเรื่องขับถ่าย ใครมีปัญหาท้องผูกนี่ชะอมช่วยได้ดีเลย
อืม
ยังไม่หมดนะคะ ยังมีพวกสารต้านอนุมูลอิสระด้วย
อันนี้คือช่วยเรื่องชะลอวัยลดอักเสบอะไรพวกนั้นหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ช่วยปกป้องเซลล์เรา แล้วก็มีงานวิจัยจากมอเกษตรด้วยนะคะ เขาบอกว่ากินชะอมสม่ำเสมอเนี่ยอาจจะช่วยลดไขมันเลวได้ด้วย หรือ LDL นะคะ
โหจริงเหรอครับ ลดไขมันได้ด้วย
ค่ะ แต่ต้องเป็นการปรุงที่ไม่ใช้น้ำมันเยอะนะคะ แบบว่าถ้าเป็นไข่เจียวชะอมน้ำมันเยิ้มๆบ่อยๆ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องลดไขมันเท่าไหร่
อ๋อครับครับเข้าใจเลย คือต้องกินแบบพอดีพอดี ปรุงแบบสุขภาพหน่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องที่แบบพีคมากคือ มีข้อมูลว่าชะอมอาจจะช่วยลดกลิ่นตัวได้ด้วยค่ะ
ฮะ จริงเหรอครับ กลิ่นตัวเองก็แรงไม่ใช่เล่นนะ จะไปช่วยลดกลิ่นตัวเราเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ ฟังดูย้อนแย้งเนอะแต่ว่าว่ากันว่าสารบางอย่างในชะอมเนี่ยมันไปช่วยปรับสมดุลอะไรบางอย่างในร่างกาย อาจจะลดกลิ่นปากกลิ่นเหงื่อได้
โห อันนี้เซอร์ไพรส์ดีครับ ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
แล้วก็อีกอย่างที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงคือโปรตีนค่ะ ชะอมมีโปรตีนประมาณ 5-6%เลยนะ
5-6%นี้ถือว่าเยอะไหมครับสำหรับผัก
ถือว่าค่อนข้างสูงเลยค่ะสำหรับผักใบเขียวทั่วไปอะค่ะ
อืม อืม สุดยอดจริง ๆ ครับ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องกิน มีคนบอกเยอะเลยว่า เฮ้ย ต้องปรุงสุกเท่านั้นนะ ห้ามกินดิบ ทำไมล่ะครับ มันมีอะไรอันตรายเหรอครับ ถ้ากินดิบ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือเหตุผลหลักๆ เลยก็เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ให้มันย่อยง่ายขึ้นด้วย ในชะอมดิบเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งค่ะ ชื่อกรดออกซาลิก
ออกซาลิก
ใช่ค่ะ oxalic acid ถ้าเรากินดิบเข้าไปเยอะๆ ไอ้เจ้าสารตัวเนี้ยมันอาจจะไปจับกับแคลเซียมในร่างกายเรานะคะ แล้วก็สะสมกลายเป็นนิ่วได้
โหนิ่วเลยเหรอครับ
ค่ะ นิ่วในไตหรือในทางเดินปัสสาวะได้เลย แต่พอเราเอาไปผ่านความร้อนไม่ว่าจะต้ม ลวก ผัด อบเนี่ย มันจะช่วยลดปริมาณกรดออกซาลิกไปได้เยอะเลยค่ะ ก็ปลอดภัยขึ้นเยอะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มีหน้าล่ะถึงต้องปรุงสุกตลอด งั้นการปรุงสุกก็เหมือนกับปลดล็อกประโยชน์แล้วก็ลดความเสี่ยงด้วยเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วเรื่องวิธีการปรุงอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกัน ไข่เจียวชะอมอร่อยมาก แต่ก็อมน้ำมันเยอะ
ใช่ครับ อร่อยแต่ก็แอบกลัวอ้วนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ถ้าใครกังวลเรื่องสุขภาพ หรืออยากกินบ่อยๆ ก็อาจจะลองเปลี่ยนวิธีดูบ้าง เช่น เอาไปลวกค่ะ ง่ายๆเลย จิ้มน้ำพริก
อ๋อ ลวกเฉยๆก็ได้
ค่ะ หรือใส่ในแกงส้ม แกงแค หรือจะลองเอาไปอบแทนทอดก็ดีนะคะ ลดน้ำมันไปได้เยอะเลย
อบเหรอครับ น่าสนใจน่าสนใจไม่เคยลองเลย
ค่ะ แต่มีข้อควรระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคไต หรือมีปัญหาเรื่องไต ควรจะจำกัดปริมาณการกินนิดนึง เพราะว่าชะอมมีโพแทสเซียมค่อนข้างสูงค่ะ
อ๋อ ครับครับ อันนี้สำคัญเลย ขอบคุณครับ งั้นจริง ๆ ก็มีวิธีอร่อยกับชะอมได้เยอะแยะเลยที่ดีต่อสุขภาพด้วยเนาะ ทั้งลวก จิ้มน้ำพริก ใส่แกง หรืออาจจะทำเป็นยำชะอมกุ้งสด อันนี้น่าจะอร่อย
น่าอร่อยค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ ชะอมเนี่ยถึงกลิ่นอาจจะไม่ใช่ทางของทุกคน แต่เรื่องประโยชน์นี่คือสุดยอดจริง ๆ ค่ะ ทั้งวิตามิน A ใยอาหาร โปรตีน สารต้านอนุมูลอิสระช่วยหลายเรื่องเลย ตา ระบบขับถ่าย อาจจะช่วยลดไขมัน ลดกลิ่นตัวได้อีก
ครับผม
หัวใจสำคัญก็คือปรุงสุกก่อนกินเสมอนะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ให้ร่างกายได้ประโยชน์เต็มที่ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าในยุคสมัยนี้ที่อาหารฝรั่งอาหารแปรรูปมันเยอะแยะไปหมดเนี่ย การที่เราลองหันกลับมาให้ความสำคัญกับผักพื้นบ้าน แบบชะอมที่ทั้งประโยชน์เยอะ ปรุงได้หลากหลาย มันจะช่วยสุขภาพเราโดยรวม แล้วก็ช่วยให้เราเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมอาหารดั้งเดิมของเราได้มากขึ้นยังไงบ้าง ก็น่าเก็บไปคิดดูนะครับ